พุทธประวัติตอนที่10พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมด้วยพระอริยสาวก 400,000 องค์ เสด็จมาถึงหน้าของท่านสุเมธดาบส สายตาทั้งคู่ มองกัน พระองค์ก็ทอดพระเนตรสุเมธดาบส มองตอบ นี่พระตถาจารย์ท่านก็ว่าพระพุทธองค์ทรงยืนเหนือศีรษะของสุเมธดาบส ทรงทอดพระเนตร แลดูสุเมธดาบส ที่นอนอยู่บนเปลือกตม ทรงทราบด้วยพุทธญาณว่า ดาบส นี้เนี่ย ทรงอภิญญา5สมาบัติ8มีหูทิพตาทิพระลึกชาติได้มีฤทธิ์ทางใจแสดงฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้ ได้สักการะบูชาเรา พร้อมกับตั้งความปรารถนาเพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงทรงตรวจด้วยอนาคตังสญาณ ว่าความปรารถนาของดาบสนี้จะสำเร็จหรือไม่ ทรงทราบว่าอีก4 อสงไขย ยิ่งด้วยแสนมหากัป ดาบสนี้จักได้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดมโคตมะ พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ตรัส กับเหล่าพระขีณาสพว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พวกเธอ เห็นดาบส ผู้มีตบะ แก่กล้า ที่นอนอยู่บนเปลือกตมหรือไม่ คือเห็นแต่ว่าก็ถามซ้ำไปอีก เพื่อจะให้ได้ตอบพร้อมๆกันและจะได้นำความปลื้มปิติยินดีเพราะสิ่งที่พระองค์ได้ถามกับพระขีณาสพ 400,000 องค์นั้น ดาบสก็ได้ยิน สาธุชนก็ได้ยิน พระขีณาสพ 400,000 องค์ก็ได้ยินคือได้ยินกันหมด ดาบสได้ยินแล้วจะได้ปลื้ม พระขีณาสพก็กราบทูลว่าเห็นพระเจ้าข้า นี่เห็นไหมบุรุษผู้มีดวงตาดีย่อมเห็น พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงทรงพยากรณ์ ท่ามกลางพุทธบริษัททั้งสี่ว่า ดาบสท่านนี้ ตั้งความปรารถนา เพื่อเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคต ความปรารถนาของดาบสท่านนี้จักสำเร็จ พระขีณาสพท่านก็ได้ยิน สุเมธดาบสก็ได้ยิน สาธุชนก็ได้ยิน เทวดาก็ได้ยิน โอ้ สมมุติว่า เราไปเจอท่านแล้วท่านพยากรณ์เราอย่างเงี้ย ขนเราจะกระเด็นออกจากขุมขนเลย มันจะยาวไปสุดขอบจักรวาลเลยมันปลื้ม ในอนาคตการอีกสี่อสงไขยยิ่งโดยแสนมหากัป ดาบสนี้จักเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าโคดม ในอรรถกถาจารย์ได้ กล่าวว่าทรงพยากรณ์ก่อนแล้วจึงเหยียบ พอเอานี้จบแล้วเดี๋ยวเรามาสันนิษฐานอรรถกโถจารย์ว่ายังไง พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อตรัสสรรเสริญสุเมธดาบสแล้ว จึงทรงสงเคราะห์โดยการยกพระบาทเบื้องขวาเหยียบกายจะเป็นเสมือนสะพานของท่านสุเมธดาบสแล้วเสด็จต่อไป คือข้ามศีรษะมาเหยียบ นี่ท่านอรรถกถาจารย์ว่า พระอริยสาวกทั้ง400,000 องค์ก็ได้สงเคราะห์ท่านสุเมธดาบส โดยการเหยียบกายที่เป็นเสมือนสะพานของท่านแล้วเดินทางต่อไป คือเหยียบไปทั้ง400,000 กับ 1 องค์ 400,000 กับ 1ถึงแม้จะมีฤทธิ์ก็ อย่าลืมว่าท่านไม่ได้ใช้ฤทธิ์ ใช้แรง ถ้าใช้ฤทธิ์อะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ แต่นี่ใช้แรง เมื่อใช้แรงแสดงว่าท่าน ไม่ได้เข้าไปสู่สมาบัติ8มาอยู่ในระดับของมนุษย์ เหยียบเข้าไปอย่างนี้นะ ทำไปเล่นไหมนะ ตอนพิเศษเป็นเรื่องราวของอรรถกโถจารย์ ท่านสุเมธดาบส จึงคิดว่า ขอพระองค์ทรงเหยียบบนร่างกายของเรา และเสด็จไปพร้อมกับพระอริยสาวก400,000 องค์ เสมือนเหยียบสะพานแก้วมณีฉะนั้น คิดเหมือนกัน แต่การกระทำไม่เหมือนกัน ครั้นคิดแล้ว ท่านสุเมธดาบสได้สยายผม และก็เอาผ้าเปลือกไม้ปูลาดลงบนเปลือกตม และท่านสุเมธดาบสได้นอนหงาย ขวาง ไปทางขวาง มันหายใจสะดวก นอนความมันอึดอัดแล้วมันเปลือกตมโคเลน นอนหงายจะได้โปร่งสบาย ทอดกายลงเป็นสะพาน ประนมมือ ไว้วางอก หันหน้านมัสการไปทางพระผู้มีพระภาคเจ้า กำลังเสด็จมาเลย เป็นกองทัพพระขีณาสพ นอนกับคนละทางแล้ว นอนตามยาวนี่นอนตามขวาง ในขณะที่พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า พร้อมพระอริยสาวก400,000 องค์ กำลังเสด็จเข้ามาใกล้จะถึงท่านสุเมธดาบส ท่านสุเมธดาบส ได้ลืมตาทั้งสองขึ้น เห็นพระพุทธสิริของพระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้า เกิดความเลื่อมใสสุดประมาณ จึงคิดว่า ถ้าวันนี้ เราปรารถนาความเป็นพระสาวกของพระทีปังกรพุทธเจ้า เราก็อาจจะสามารถ เผากิเลสอาสวะทั้งหลายของเราได้ในวันนี้แน่นอน แต่จะมีประโยชน์อะไรแล้วที่เราไปแต่เพียงผู้เดียว ที่จะได้รู้แจ้งธรรมของพระทีปังกรพุทธเจ้า แล้วข้ามฝั่ง วัฏฏะไปสู่ฝั่งนิพพานโดยที่คนอื่นนั้นไม่ได้รู้ตามไปด้วย ไม่ใช่เราไม่ใช่คนอย่างเรา ด้วยบุญกุศลอันยิ่งใหญ่ที่เราได้บริจาคชีวิตนี้แสดงว่าไม่ได้เข้าสมาบัติ บริจาคชีวิตแล้วนี่ไม่ห่วงใยอะไรเลย ขอเพียงปทุมบาทหรือพุทธบาทพระพุทธบาท เหยียบลงไปเท่านั้นแหละ ก็พอ พึงพอใจ ตายไม่ว่า เราบริจาคชีวิต และขอเราจงบรรลุพระสัพพัญญุตญาณเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้าด้วยเถิด เรา จะขนสรรพสัตว์ทั้งหลาย ข้ามฝั่งไปด้วย เรา จะตัดกระแสวัฏฏะสงสาร จะทำลายอาสวะกิเลส แล้วยกตนสู่นาวาธรรม นำพามนุษย์และเหล่าเทวาทั้งหลายข้ามไปด้วย พระทีปังกรสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมด้วยพระขีณาสพ สาวก 400,000 ก็เสด็จมาถึงหน้าท่านสุเมธดาบส ท่านสุเมธดาบสก็ยัง นอนหงายพนมมือไว้วางอก สายตาไม่ละจากพระวรกายของพระบรมศาสดา ใจก็ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ทรงทอดพระเนตรท่านสุเมธดาบส ซึ่งนอนทอดกายเป็นสะพาน เพื่อทำการ